ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมากินของสดให้ดูนะครับเมื่อกี้กินหอยเม่นไปแล้วนี่จะกินหอยนางรมเดี๋ยวก็จะกินปลาหมึกต่อนะครับปลาหมึกนี่นะครับ หอยนางรมนะครับน้องเขาขายก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นตัวอย่างนี้เลยครับ แล้วน้องเขาก็แกะมาให้เรานะครับลองดูนะครับ แล้วเราไปกินถึงสุราษฎร์ครับระยองมีครับ นี่นะครับ ก่อนอื่นเทน้ำทิ้ง เขาบอกว่าตามสูตรเนี่ยต้องกินกระถินก่อน นะครับ ถ้ามันชุ่มคอนะครับ แล้วก็ราดน้ำจิ้มนี่ นะครับ ต้องไปคำเดียวจะไม่หมดครับขอครึ่งแล้วกัน น้องผมกินทีละครึ่งไม่ผิดเนาะ
ได้ครับ
อืม ไม่ทันแล้วครับมันเหนียวมาก นี่ครับลองดูใหญ่มาก นี่รีวิวนั้นน้องเขาเลยครับโอเคเลยครับเดินทางสะดวกกินง่าย อือหือ
เป็นไง <laughs>
อือหือ ผ่านครับผ่านอันนี้เป็นรายการที่สองครับรายการแรกหอยเม่นรายการที่สองนี่ครับ เดี๋ยวอีกรายการนึงครับนี่ครับปลาหมึกเป็นๆครับเดี๋ยวก่อนนะครับ อืม อร่อยกว่าตัวเล็กครับ กินต้องกินใหญ่ๆอย่างนี้ครับ แล้วก็ไม่แพงครับ น้องครับตรงนี้ขายตัวเท่าไหร่ครับ
มาเก้าสิบบาทครับ
นี่ครับ ฝาใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยครับ
เต็มฝาครับไม่ต้องห่วง
เต็มฝาครับน้องเขาทำให้แบบนี้เลยครับแกะให้เสร็จกินได้นี่ครับดูน้องครับ เก้าสิบบาทครับ ผ่านผ่านครับเดี๋ยวต่อไปผมจะทานปลาหมึกให้ดูครับ โอเคครับเดี๋ยวรอชมนะครับ